โอเคนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ WHATCITY of Roleplay นะครับผม เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ นี่เราเกิดมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็วิ่งไปด้านขวาตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดรับของเด็กใหม่นะครับ กด N เพื่อรับนะครับ จริงๆจะมีกล่องของขวัญอยู่นะครับ แต่มันบั๊กเนาะโอเค เดี๋ยวถ้าตรงนี้ก็จะเป็นแก้บั๊กตายนะครับ เกิดมากด N ถ้าตายนะครับ เดี๋ยวเราลงไปเพื่อไปที่กระดาษไปเบิกรถนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นที่เบิกรถแล้วก็ที่เติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวในนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ นี่นะครับ ทับบายเพื่อเป็นการซื้ออะไร ซื้อของสินค้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปไปเบิกรถไปหางานทำกันเลยทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ซื้อของเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อ skin นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อหมวกกันน็อกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเบิกรถกันเลยทุกคน อ่าใช่ทุกคนเรากด Y เพื่อเป็นการเปิดกระเป๋านะครับ กดที่ Inventory นะครับ ก็จะได้น้ำเปล่าสิบพิซซ่าสิบแล้วก็มือถือสองกระชับปองสองแล้วก็อ่าอะไรอ่ะไม่แน่ใจหลอดไฟนะครับโอเคใช่ใช่ใช่ไอ้นี่ผมพากไงใช่อ่านคลิปแล้วพากมาจริงๆกระชับปองผมจะได้สองนะครับ แต่ผมเปิดไปหนึ่งลูกเนาะโอเค แล้วก็ทับ จี พี เอส เพื่อเป็นการเปิด จี พี เอส เปิดเครื่องหมายที่เราจะไปต่างๆเลยนะครับเออก็จะมีสถานที่ไปงานถูกกฎหมาย แล้วก็งานผิดกฎหมาย แล้วก็งานถูกกฎหมายสองนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะไปที่งานถูกกฎหมายนะครับ ก็จะมีงานเก็บหอย งานตัดไม้อะไรต่างๆนะครับผม โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปงานเก็บส้มแล้วกันเนาะ นี่ครับกดไปเลยโอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานเก็บส้มนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ นี่ เดี๋ยวลงจากรถกัน รถก็ อืม ใช้ได้ นี่นะครับ ก็จะเป็นการกด N เพื่อเก็บต้นส้ม เก็บส้มนะครับ ไม่ใช่เก็บต้นส้ม นี่ครับ เราก็กด N ไปเลยนะครับผม นี่นะครับท่าทางแอนิเมชันก็เป็นการเก็บต้นส้มเก็บเก็บส้มนะครับ อืม อืม ใช่นะครับ เป็นการขย่มต้นส้มเพื่อให้ลูกผลส้มลงมานะครับ นี่ได้ อี พี ยี่สิบนะครับ แล้วก็ได้ส้มหนึ่งลูกในการเก็บต่อหนึ่งครั้งนะครับ โอเคเนาะ เก็บไปเรื่อยๆครับ ฟาร์ม เอ พี ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆครับ ก็เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ก็ระบบเซิร์ฟก็กำลังจะพัฒนาพัฒนาเรื่อยๆครับ ก็กำลังจะมีระบบอั่งเปาเข้ามาเนาะ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผม มาสามคนสร้างแก๊งฟรีนะครับผม อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม โอเคนี่นะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย เออใช่ทุกคนผมว่าแล้วผมเปิดกระชับปองอีกอันไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค นี่เปิดไปเลย กดใช้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กด Open เพื่อเป็นการเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน เราจะได้รถอะไร มีรถสปอร์ตทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ผมได้รถซูเปอร์ จี ที นะครับผม อืม ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าไม่แย่ เดี๋ยวผมเก็บส้มอีกสักสองสามลูก แล้วก็ไปกันดีกว่าเนาะ ใช่เดี๋ยวผมจะไปที่เลเบลนะครับ แล้วก็ทับ จี พี เอส แล้วก็ไปที่สถานที่ทั่วไป แล้วก็กดเลือกเลเบลได้เลยนะครับผม กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เลเบลนะ let's go โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับแอดนะครับ แอดในเกม ไอ ซี มีชื่อว่าจีมอนนะครับผม คนนี้เลยนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานที่เลเวล เลเวลใหม่หรือเก่าไม่รู้ ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนที่ลูกศรสีขาวนะครับ เดินไปที่ลูกศรสีขาวนะครับ กด H เพื่อเป็นการเข้าเลเวลสองนะครับ เป็นที่ตีที่สองเนาะ โอเค เรากดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ สถานที่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เป็นซากเครื่องบิน ซากไม้ ซากหินนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคเนาะ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอเคผมว่าเดี๋ยวผมกลับดีกว่านะครับ ไปที่ลูกศรสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด H เพื่อเป็นการกลับนะครับผม กดเลย นี่ครับเดี๋ยวผมมาข้างล่างเดี๋ยวท้าแอดต่อยดีกว่า ท้าแอดต่อย โอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวีนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับเซิร์ฟนี้กันมาอีกรอบในครั้งหน้า อี พี Let's go บายครับทุกคน.